ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม ROV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะคะ ไปรับชมคลิปกัน
ร้านตุ่นมากับพอยร้านเติมเกมราคามิตรภาพทีเด็ดคือเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดไม่มี refund เติมเข้าได้ชัวร์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆที่สนใจทักที่ Facebook ตุ่นมากับพอยหรือใครสะดวก add ไลน์ แอด termwaijud เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้านะครับผมสำหรับบริการเติมเกม ROV ใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้นตอนนี้ Open ไอ ดี ต้องไม่มีตัวหนังสือนะครับไปที่โปรไฟล์กดฟันเฟืองกดที่ช่อง Open ไอ ดี แล้วก็กด Copy นะครับจากนั้นกดที่แชทนะครับแล้วทำการเลือกเติมเกม ROV ทางร้านจะส่ง rate ราคาให้เพื่อนๆเลือกนะครับผมแล้วก็เลือกราคาที่เราจะเติม จากนั้นนะครับผมส่ง Open ไอ ดี ที่เรา Copy ไว้ให้กับทางร้านนะครับทางร้านจะส่งเลขบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับเราก็โอนเงินแล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบเพียงเท่านี้ก็อันเป็นเสร็จสิ้นแล้วนะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นร้านค้าพเนจรเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งคูปองนะครับรับสูงสุดสาม skin เลยนะครับผมเป็น skin สุดพิเศษนะครับผมโอเคไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นกระดานสุ่มประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ skin ที่โชว์จะเป็น skin ของซีเนียลนะครับผมเป็น skin ที่ค่อนข้างเท่พอสมควรเลยนะครับในกระดานนี้เนาะมันจะมีโอกาสได้รับสาม skin นะครับผมก็คือฝั่งซ้ายนะครับผมเป็น skin ซีเนียลเนาะฝั่งขวาจะเป็นตาเชิญ skin แม่มดนะครับผมประกอบไปด้วย skin ของลอเรียลแล้วก็ skin ของเตียวเซียนนั่นเองแล้วก็ข้างบนนะครับผมจะเป็นตาเชิญ skin สายลับนะครับผมประกอบไปด้วย skin ของเอเลนดอร์แล้วก็ skin ของอาดูอินนะครับผมเนาะก็มีทั้งหมดสาม skin ที่เรามีโอกาสได้รับนะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละ skin ก่อนเลยผมพามาดู skin ของซีเนียลฝั่งซ้ายก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเป็น skin นี้นะครับ limited สีส้มนั่นเอง สวยงามเลยเนาะใครที่เป็น main ซีเนียลก็ไม่ควรพลาดเลย ต่อไปนะครับผมพามาดู skin ทางด้านขวามือนะครับผมเป็นตาเชิญ skin แม่มดเนาะอ่า skin แรกก็จะเป็น skin ของลอเรียลนะครับผม limited สีส้มนั่นเอง ส่วนอีก skin หนึ่งเป็น skin ของเตียวเซียนนะครับเป็น skin ฮาโลวีนนั่นเองก็คือ skin นี้ โอเคต่อไปพาไปดู skin ทางด้านข้างบนนะครับผมเป็นตาเชิญ skin สายลับนะครับ skin แรกเป็น skin เอเลนดอร์นะครับผมเป็น skin ระดับ legend นั่นเอง และอีก skin หนึ่งเป็น skin legend ของอดูอินนะครับผมก็คือ skin นี้ อ่าประมาณนี้เนาะสำหรับ skin ที่เรามีโอกาสได้รับนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมเรามาดู rate ก่อนเลยนะครับ อ่าสำหรับร้านค้าพเนจรนะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ธันวาถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวานะครับผมในการเล่นแต่ละครั้งเนาะครั้งที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งคูปองครั้งที่สองครั้งที่สามอยู่ที่ครั้งละเก้าคูปองครั้งที่สี่ สิบเก้าคูปองครั้งที่ห้า สิบเก้าคูปองครั้งที่หก ยี่สิบเก้าคูปองนะครับครั้งที่เจ็ด สี่สิบเก้าคูปองครั้งที่แปด เจ็ดสิบเก้าคูปองนะครับครั้งที่เก้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคูปองครั้งที่สิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคูปองครั้งที่สิบเอ็ด สองร้อยสี่สิบเก้าคูปองและก็ครั้งสุดท้ายครั้งที่สิบสองอยู่ที่สามร้อยสี่สิบเก้าคูปองนั่นเองโอกาสได้รับ skin ถาวรอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับคัมภีร์ขั้นสูง หกเปอร์เซ็นต์ ท่าเต้น สิบเปอร์เซ็นต์ ชิ้นส่วน rune สิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลูกแก้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีโมจิ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันสักห้าครั้งละกันมาดูกันว่าที่ผมจะสุ่มห้าครั้งเนี่ยเราจะมีโอกาสได้รับ skin มากน้อยเพียงใดเนาะเพื่อเราจะฟลุกได้ skin ขึ้นมานะครับผมเหมือนคลิปที่แล้วนะครับผมที่เล่นวงแหวนเวทเนาะที่สุ่มครั้งที่สองคือ skin แตกเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ลองไปดูกันดูเนาะโอเคมาเรามาทำการสุ่มเลยครั้งที่หนึ่ง หนึ่งคูปองนะครับมาดูกันว่าเราจะได้ skin หรือเปล่า อ่าได้เป็นเอฟเฟกต์วิ่งนะครับผม ครั้งที่สอง เก้าคูปองนะครับ อือหือเกือบได้ skin เนาะได้เป็นลูกแก้วนะครับผม ครั้งที่สามก็เก้าคูปองเหมือนกัน เฮ้ยได้เป็นท่าเต้นนะครับผมของซีเนียลก็ถือไม่ว่าไม่เลวเลยเนาะ ต่อไปนะครับผมครั้งที่สี่นะครับสิบเก้าคูปองแล้ว โอ้โหเกือบได้ skin นะครับผมได้เป็นอีโมจิเนาะต่อไปครั้งสุดท้ายละครั้งที่ห้านะครับผมที่ผมจะสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกัน มาลุ้นกัน skin จงออก โอ้โหไม่ได้นะครับผมได้เป็นกล่องชิ้นส่วน rune นั่นเองก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมก็มาลุ้นกันเนาะเผื่อว่าจะได้ skin กันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับผมใครที่รอ skin ซีเนียล skin นี้อยู่ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับผม ก็ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยนะครับผมบริการเติมเกมราคาคุ้มค่านะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนผมใช้ร้านนี้เป็นประจำเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ